The Toilet Show นะฮะช่วงนี้เป็นเรียกว่าช่วงสุดท้ายนะฮะเรียกว่าช่วงขี้โชว์โชว์โชว์แน่นอนเลยอะไรเด็ดอะไรดีนะฮะอะไรโดโผล่มาเราจับมาโชว์หมดเลยนะครับครับครับเนื่องในวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับเป็นวันสำคัญมากของชาวจีนนะครับเป็นไปเสียไม่ได้ที่เราจะไม่มีโชว์ชุดนี้เพราะเป็นโชว์ที่เรียกว่าแสดงความเป็นสิริมงคลมาก พบกับโชว์สิงโตอายุร้อยปีจากคณะมังกรหยกสามพรานครับผม ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านผู้ชมที่ชมโชว์ชุดนี้ร่ำรวยเงินทองนะครับในวันตรุษจีนปีนี้นะครับ เออเขารู้หรือยังว่าดนตรีหยุดแล้วเนี่ย นะใครช่วยบอกเขาหน่อยว่าดนตรีหยุดแล้วฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับก่อนอื่นเรามาพูดคุยกับเจ้าของคณะก่อนนะครับเจ๊เกียวครับเจ๊เกียวอยู่ไหนครับ เจ๊เกียวครับ
อยู่นี่ค่ะ
เจ๊เกียวเฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เจ๊เกียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาเด็กเชิดสิเอาเจ๊เกียวสิครับ
วันนี้เจ๊เกียวเชิดเองเลยค่ะ
เจ้าของเชิดเองเลยฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงเจ้าของเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยฮะ
ก็คณะมังกรหยกเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีตั้งแต่สมัยอากุ้งของเกียวอะค่ะ
เออ
ซึ่งเขาเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลย
แต่คณะนี้เห็นบอกตั้งมาร้อยปีแล้ว
ใช่ก็ตั้งแต่สมัยอากุ้งเลยจากจากเมืองจีนแล้วเขาก็มาอยู่เมืองไทย
เหรอ
แล้วก็เอาสิงโตมาเชิด <laughs>
แล้วทำไมเจ้าของสิงโตถึงต้องมาเชิดเองแล้วทำไมเสื้อผ้าสิงโตมันมีที่มายังไงทำไมถึงไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะฮะ
ก็ที่เกียวต้องมาทำเองเนี่ยเพราะว่าพอเตี่ยเสียไปแล้วแล้วเกียวเป็นลูกสาวคนโต เกียวก็ยังอยากจะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเนี้ยให้สืบไปอีกนานๆ ก็เลยแบบ
อ๋อ
มาทำสิงโตของเราให้มันแบบว่าร่วมสมัยมากขึ้น และอีกอย่างเกียวจบแฟชั่นดีไซน์ด้วยค่ะ
จบแฟชั่นดีไซน์เลยนะฮะมิน่านะฮะการออกแบบต่างๆของสิงโตเนี่ยแตกต่างจากคณะอื่นมากสวยมากเลยผ้าที่ใช้อะไรต่างๆนี่เรียกว่าลายนี่ไม่เหมือนคณะอื่นนะฮะหรือว่าขนต่างๆนี่คณะอื่นก็ไม่ได้ใช้แบบนี้ใช่ไหม
ก็อาจจะใกล้เคียงแต่ว่าไม่เหมือนกันเพราะว่าเราอันนี้เราทำเองเลยค่ะ
ถือว่าเป็นเจ้าของคณะสิงโตที่สวยที่สุดและเด็กที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็มองการไกลมากเพราะฉะนั้นสนใจนะฮะติดต่อได้นะฮะตามหมายเลขข้างล่างนี้นะฮะแต่ที่แน่ๆนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลของรายการ The Toilet เราทำโชว์อะไรที่มันไม่มีใครเคยเห็นได้ไหม
อ่าแน่นอนค่ะมารายการ The Toilet Show ทั้งทีต้องมีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอน
นั่นคือโชว์อะไรครับ
สิงโตโซเชียลค่ะ
สิงโตโซเชียลอะรูปแบบจะเป็นยังไงนะฮะเรามาเฮงๆและรวยๆกันกับโชว์ชุดนี้มังกรหยกสามพรานครับ
เมื่อตาแป๊ะและยายซิมมีมือถือเครื่องใหม่ จึงก้มหน้าก้มตาเล่นแต่มือถือแบบไม่เกรงใจสิงโต มาดูกันว่าสิงโตจะจัดการอย่างไร ในโชว์ชุดสิงโตโซเชียลจากคณะมังกรหยกค่ะ